สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราไปค้นขี้แกบก็เบามือเนาะ วังตอนอยู่ในบ้านถ้าลืมเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเสียง เฮาก็เลย บ่ได้อัดเอา มาลองทางใหม่ก็เบามือ แต่เบามือเหยียบให้เบิ่ง นี่นะเขาเองบ่ทันได้อะไรเนี่ย
เออ
จักหลานบ่ไปพออ่านแล้วประกาศว่า รถเขาพวกออกมาเฮ็ดทางแล้วพี่น้องรถใหญ่รถใหญ่ รถใหญ่พี่น้องรถใหญ่ เราอยากเห็นปิด อ้าว เหยียบมันเหยียบบ้ามือเหยียบพี่น้องเลย เขาเฮ็ดนั่นแล้วมือน เขาเฮ็ดนั่นแล้วมันเป็นคลื่นอยู่ นี่บ่าวมือตังลุยเลย จับเลยบ่าวมือมา โหลดบ้านกบพี่น้องเลย
เอาเอาไปทาง
ไงอยู่พี่น้องไงอยู่ ใจเย็นเว้ยง่วงง่วง โหลดบ้านกบพี่น้องเลย ใจเย็นง่วง โหลดบ้านกบพี่น้องเลย นี่รถโจ๊ก แมคโคร ย่างโหลดบ้านกบเนาะ
ทางมันเป็นคุ้มหน่อย
ฮะ
เป็นคุ้มหน่อยหน่อยหนึ่ง
นี่แต่ทุ่มหน่อยๆ เฮ็ดท่านเหนือนะกูว่าเมิน เอาไว้สิ
ช้าเบอร์ ช้าเบอร์
ไปทางมีแก้วก่อนพี่น้องเลย เข้าหาอยู่พี่น้อง ไอ้น้อยเดียวคือ แก้ว อู้เป็ด เป็ดไข่พี่น้อง ห่วยห่วยออกไปจ่อย อืมไขประตูท่าบ่าวหมื่นก่อน หนักเหมือนกันนะเว้ย หนักคือกัน เนาะแบบนี้ก็บ่น่าโอ้ อื้อ นี่บ่าวหมื่นมาเด้อ สอบใหญ่บ่าวหมื่นเอามาให้หนึ่งพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิ ถอยรถมานี่เพิ่นไปเอาอีกโรงสีหนึ่งพี่น้อง อืมเข้าไป เข้าไปหลายหลายพี่น้อง นี่ สิเราก็สิ ให้ท่าบ่าวหมื่นถ้าบ่าวหมื่นมาพี่น้องเอ้ยขอ เวลา เราก็สิหายเขียวกันพี่น้อง อืมสอบใหญ่บ่าวหมื่นเอาลงให้ สะอาดขนาด เพิ่นเอาสอบน้อย บ่าวหมื่นมาแล้วพี่น้อง นี่ ไล่บ่ บ่มีบ่าวหมื่นว่ะ ให้ท่าบ่าวหมื่นก่อนพี่น้องเอ้ยฟ้าวแล้วฟ้าวกลับบ้าน ลองทางใหม่ ไฟแกบขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิมี แจมทางเก่า ทางเขาเฮ็ดใหม่นะ อืม บ่าวหมื่นครับคือเก่า ติดจำอีกบ่าวหมื่นว่า อัดประตูให้เลาก่อน เข้าไปเข้าไปเป็ด โอ้เอาไปนั่งอีก ไปไป จะเหยียบพี่โอ้ดูตายแล้ว
ต่อ นี่แม่เอ้ย
โอ้ โหดเกินพี่น้อง ไง นี่ กูอยากตกไปหาเว้ยนางสูงสูง ในหมอนี่เนาะขี่ล้อเดียวเนาะโอ้สามล้อ ต่อหัวขาวเลย สามเราออกมาหลายแต่รถใหญ่
รถไฟวะ
ไปบ้านหมู่เฮากูว่า
บอรถใหญ่รถโจก
รถโจ๊กบ่
เออ
แต่บ้านอื่น
โอ้ยรถทางแล้วรถไฟ
รถไฟ
รถสู้นั่น รถพอสู้นั่น
โอ้ โอ้ว้าวหมื่น โอ้
โอ้ยฮะ
สิบล้อเอาว่ะ
รถบอลำเดือจริง
มาลำเหลืองโอ้หมื่นเอ้ยกูพออยากหายรถกูถอยหลังกลับขึ้นก็บ่ไหลนะหมื่น มันบ่ไงหมื่น ถอยถอยไว้ไว้ไว้เข้ามาแล้ว ไงโพดไงโพดเอ้ย มาโยมที่หมื่นมาโยมที่
บาพี่ผมว่าเขาจะดีของควาย
บ่
หัวมึงเด้อ
บ่เทื่อเขาบ่บินเด้โอ้งามอะงามออกฮะกะยาเขาหืมลงมาตั้งเฮาเว้ย
เวียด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 
บาติ เฮาสิไปอยู่ เฮามาอยู่พี่ติ <laughs> นี่ ขอสามสายหน่อยสิ นี่ นี่ไง
จาก จากกับพ่อได้ไงไร
ไงคือกันเนาะมึงก็ย่างฟางอีกไงไปอีกเนาะโอ้ ขากูได้พี่ มันเป่าไปไหน ไป ใส่เด็กน้อยอีกว่ามือมาขึ้นไป
รถพอสู้นั่นสิ รถไฟจ้า
อืม เอาบีบใส่เหือ ไปไปจำจำ ตกออกเลยเว้ยเตรียมกะ เด็กเขาเอาขี้ดินไปถมไหนละบอลฮะเอาไว้เฮือนเด้อยินบ่
เดี๋ยวบ่
เอาไว้เฮือนถอยหลังเขาได้บ่น่ะมื้อแลงเที่ยงค่ำเราจะไปถอกก็ได้
ลงมาลงมาต้องหยอดโตเรื่อยเลย
ต้นเลยว่ะ
มันเด็ก
เออบ่ขวัดเลยเนาะ
หมดหรอ มันโดนโลกเดียว มันข้ามโดนบัวโลกว่าเดียวกู
ปากขี้แคบปากขี้แคบรุดเว้ยไปจอดร่มตั้งหนาห้องกูอ่ะข้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่าแบตไฟโทรศัพท์เราเบิดอาขี้แก้วรุดพี่น้องเนาะใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องบ๊ายบายเหนื่อยเด้อนี่นะขอบ่ได้ขอก็ให้เนาะสามสาโหดขนาด